วันเที่ยวสาวสาวเออ
ไปไหมดีไหน รวมตัวกันตรงนี้ก่อนดีไหม รวมตัวกันทางเข้าก่อน เตรียมบ้านไว้ได้ขึ้นรถจะไม่มีบ้านนะ
ยายกอหน่อยพี่ได้ยิน
มาคุณยายกอหน่อยนะ ยืนเลยยืนนี่ ยืนเลย ยายกอหน่อยให้คุณยายรับ
โบกมือให้กล้องเลย แล้วก็ เดี๋ยวไปออก
มานั่งกับเรานี่ก็ให้น้องพ่อเขานั่งกับน้องบัวสิ เออ เดี๋ยวเป็นคนแก่ได้ไหม เดี๋ยวเข้ามา
โอ้โหไปได้ช่องโน้นไหม
อ่ะไปก็ได้อ่ะไม่ได้ไม่ได้จังหวะสักที อ่ะต้องไปเก้าอี้นานอ่ะดิ ดีแต่มันไม่ตี เดี๋ยวมากเดี๋ยวมาก เดี๋ยวมาก
ทางด้านซ้ายมือเป็นต้นปาล์มเขาฤาษีนะครับนำเข้าจากประเทศคิวบา ครับด้านหน้าเป็นจุดจอดรถจุดที่หนึ่งนะครับสวนกล้วยไม้สวนกระถางนะครับภายในจะมีนกแก้ว
กระถางมาต่อเป็นรูปรถเลยเว้ย
ได้อะไรให้มันล่ะ
ปลาทูปลาทู
เหรอ
ถ่ายวิดีโอหน่อยดิ
ถ่าย ถ่ายอยู่ ถ้าเห็นท่ามันจะดึงแกต้องรีบนั่งเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย เห็น
ใจเรียบร้อย
ประมาณอยู่แปดสิบตัวครับกินปลาทูสดเป็นอาหารนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นเสียนกวนสมุทรจำลองมาจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ป้าใจ
ทางซ้ายมือด้านในก็จะเป็นตึกมดมดงานนะครับ ด้านในก็จะเป็นห้องอาหารพระพึง ครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสามโมงเย็น ส่วนทางขวามือก็จะเป็นสวนรถสอง ครับทางสองก็เป็นรถแบบรถสวยรถทุกคันใช้งานได้ทุกคัน
ใช่ เฮ้ยมีหมาด้วย
ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นสวนบอนไซครับ หรือเต่ากาลาปากอส ส่วนด้านบนก็จะเป็นทางเดินสกายวอล์กเชื่อมต่อได้ประมาณห้ากิโล
นี่อะไรนี่อะไรเนี่ย
ครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นสี่หอคอยนะครับ ก็จะมีก็จะเป็นมะพร้าวทะเล มะพร้าวก้นสาวมะพร้าวแฝด สามสิบปีครับถึงจะออกลูกได้อีกเจ็ดปีถึงจะสุก มาจากเกาะสีเชลครับ มหาสมุทรอินเดีย ครับและขวามือด้านในก็จะมีไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในโลกนะครับ ครับสองข้างทางก็จะเป็นเนสเซอรี่ก็จะเป็นสับปะรดสีครับรวมทุกสายพันธุ์
นี่กำลังสร้าง ไม่เสร็จ อ๋อเนี่ยก็จะมีนี่อันนี้อันนี้คือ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 ฐาน นะ ไอ้รากฐานเนี่ย
สวนสัตว์หินกอจะเป็นสวนบัวนะครับ
ใช่ใช่
รวมทุกสายพันธุ์บัว
โตฟลามิงโก้
ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นหุบเขาไดโนเสาร์ มีทั้งหมด ห้าร้อย
นะ
เจ็ดสิบแปด สายพันธุ์นะครับ ทำเสร็จแล้วอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ตัว
โอเค โอ้ไดโนเสาร์ เอ้ยมีเสียงด้วยนะ ซูวาซี่ทีมาตูเวีย เป็นโทซอรัส สุดทางเนี่ย ไม่ใช่สุดทาง
จะได้ เดินวนไปวนมา
อะไรเนี่ย ตัวอะไรเมื่อกี้ นี่ยีราฟ ยีราฟเต็มเลย
เราก็จะจอดให้ลูกค้าลงถ่ายรูปนะครับ จุดไดโนเสาร์นะครับ จุดที่สอง เอาโอเค เช็ค photo ครับจุดที่สองนะครับ ลูกค้าที่กลับลูกค้าไปขึ้นคันแรกก่อนนะครับ ด้านซ้ายมือ
ต้นศรีมหาโพธิ์ครับท่านประธานตึกเรียนสามเก้าและอันนี้จะเป็นสวนฝรั่งเศสครับ อ่าซ้ายมือเนาะ สวนฝรั่งเศสนะครับเราจำลองจากพระราชวังแวร์ซายและเจดีย์หน้าผาเป็นเจดีย์ประจำวัดจังหวัดของประเทศไทย นะครับนี่ฮะ ส่วนตรงนั้นนะครับผมแนะนำว่าเรามาเที่ยวได้สองแบบครับด้านล่างกับข้างบนนะครับก็คือด้านล่างเราก็เดินได้ปกติแต่ข้างบนเรามีสะพานเหล็กหรือว่าสกายวอล์ก อันนี้สำหรับคนที่อยากจะถ่ายรูปข้างบนเดินข้างบนนะครับก็ สามารถเดินเที่ยวได้ครับความยาวห้ากิโลเมตรแต่มันมีทั้งขึ้นทางลงนะครับอันนี้ อันนี้ผมวนให้ท่านดูเนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะเดินมาไม่ถึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรือน้ำของเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ โอเคเนาะ ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คของสวนเราที่ว่าคนทั่วโลกจะมาตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นสวนฝรั่งเศสต่อนะครับด้านขวามือผมนะฮะ สวนนงนุชนะครับต้องกราบเรียนว่าในส่วนของ ของสวนโลกนะครับ ละหนึ่งแสนบาทนะครับสามสิบปีมันออกลูกครับเจ็ดปีเริ่มขดนะครับมะพร้าวทะเลลูกละแสนครับ นี่ครับ สามสิบปีนะครับกดมันจะออกลูกละเจ็ดปีแล้วเรามาดูเขาลงดินครับ บางท่านที่ไม่ได้มากับผมก็ผมก็จะบอกว่ามันมีการเพาะชำเนาะ เดี๋ยวเรามาดูลงดินครับแล้วอีกสามสิบเจ็ดปีเขามาเจอกันใหม่ครับ ตรงนี้นะครับต้องกลับไปเพื่อว่า เป็นโซนที่เรามาสัมผัสต้นไม้ก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ โซนนี้ผมบอกเลยท่านที่ชอบต้นไม้นี่ เดี๋ยวดูกันยาวๆเลยครับ จนกว่าที่เราจะออกนะฮะประมาณนั้นเนาะ ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางเป็นต้นไม้ดัดครับทั้งหมดเลยครับ นะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับ
เพราะมันยืนไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น สังกระจายสังกระจาย พญานาคก็สวย
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอเดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะแต่ถ้าเดินเที่ยวต่อนี้ก็ยินดีนะครับเดี๋ยวเราจะส่งให้อยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ